สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ พี่น้องนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาอยู่ช่วง Micro Python กับ EP 32 นะครับ วันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เป็นสวิตช์กดนะครับ แต่ตรวจสอบสถานะได้นะครับ และไม่มีการเช็คแบบวนลูปสามารถกดค้างได้นะครับเดี๋ยวน้องเบสจะเอาโค้ดโปรแกรมมาให้ดูนะครับโค้ดโปรแกรมก็จะคล้ายๆกับคราวที่แล้วเนาะก็มี from machine import pin นะครับ แล้วก็มีการ import time นะครับ โอเค เดี๋ยวน้องเบสจะอธิบายในส่วนของบรรทัดที่ 8 นะครับ เดี๋ยวน้องเบสจะมาอธิบายในส่วนของบรรทัดที่ 8 นะครับ
กำหนดค่าอุปกรณ์นะครับ ปุ่ม button จะเท่ากับ pin ที่ 25 เป็น input นะครับ แล้วก็ LED pin ที่ 26 เป็น output นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 11 จะเป็น counter หรือว่าจะเป็นจำนวนนับครั้งที่กดปุ่มนะครับ
ว่าเรากดปุ่มไปกี่ครั้งแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมา while true กันนะครับ
ซึ่งใน while เนี่ยจะตั้งเป็น current state เท่ากับค่าของปุ่มนะครับ ซึ่งจะเป็น 0 หรือ 1
นะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวปุ่มกดของเราต่อเป็น pull up หรือ pull down ไว้นั่นเองนะครับ ในที่นี้เราต่อเป็น pull up ไว้นะครับ
ซึ่งการต่อแบบ pull up นะครับ ปุ่มเวลาไม่ได้กดจะเป็น 1 และเวลากดจะเป็น 0 นะครับ
มาทำงานในเงื่อนไขของ if นะครับบรรทัดที่ 11
ในบรรทัดที่ 21 นะครับ ถ้า current state เท่ากับ 0 จะเพิ่มเขาหรือว่าเพิ่มจำนวนนับเป็น 1
ว่ากดไปกี่ครั้งแล้วนั่นเองนะครับ
ครับ และจากนั้นก็ปริ้นว่ากดปุ่มไปแล้วกี่ครั้ง
นะครับ ถ้าสังเกตในบรรทัดที่ 22 นะครับ มันจะเป็น counter บวกเท่ากับ 1 นะครับ นี่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าสังเกตบรรทัดที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นคำว่า counter บวกเท่ากับ 1 ก็คืออย่างที่น้องเบสบอกเนาะ เข้ามาก็จะบวกไป 1 เพราะ counter ประกาศเริ่มต้นก็เป็น 0 อยู่แล้ว
ซึ่งบรรทัดที่ 23 นะครับ จะเป็นการปริ้นว่าเรากดไปกี่ครั้งแล้วนะครับ โดยการใช้ตัวแปร counter นะครับ
เป็นการแสดงข้อความนั่นเองนะครับ
บรรทัดที่ 26 จะเป็นเข้าฟังก์ชัน for loop in range นะครับ
มันก็จะมีการทำให้การวนลูป
ครับ
ตามจำนวนของค่าเคาน์เตอร์
ใช่ครับ
นะครับ และในลูปมันทำงานยังไงบ้างครับ บรรทัดที่ 27 ถึง 30
ครับ ใน loop for loop in range นี่นะครับ บรรทัดที่ 27 นะครับ ไฟจะเปิดนะครับ แล้วก็รอ 0.2 วินาที แล้วจากนั้นก็ไฟก็จะปิด และจากนั้นก็รอ 0.2 วินาที แล้วก็จะวน loop ตาม
ค่าของเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับ ส่วนบรรทัดที่ 33 นะครับ
ในบรรทัดที่ 33 นะครับ ถ้าปุ่มค่าของปุ่มเป็น 1 ก็คือปุ่มไม่ได้กดจะรอ
นะครับ
0.05 วินาที
ก็จะวนลูปอยู่ในนั้นนะครับ เป็นการหน่วงเวลาเพื่อป้องกันพันหรือไฟกระชากนั่นเอง จริงๆไม่ต้องมีบรรทัดนี้ก็ทำงานได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา test ให้ดูเลยนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตที่ตัว shell ด้วยนะครับ จะมีการพิมพ์ข้อความออกมานะครับ เดี๋ยวผมกดปุ่มนะ กดปุ่มครั้งที่ 1 เห็นไหมกระพริบ 1 ครั้งนะครับ แต่คราวนี้มันไวมากเลย มันทำงานไวมากเห็นไหม เรากดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันก็ค้างเนาะ มันเร็ว เร็วมากนะครับ เนี่ย เมื่อกี้มันเร็วมากเลยเห็นไหม ถ้าเรากดค้างเกินมันก็ ครั้งแรกมันจะเร็วมาก เพราะว่าไอตัว for บรรทัดที่ 26 เนี่ย มันน้อยเคาน์เตอร์นะครับมันก็เลยเร็ว
ครับใช่
มันก็เลยเข้ามาเช็ค ปุ่มกดเยอะ มันก็ทำให้รู้สึกว่าโปรแกรมมันจะเหมือนจะรวนๆในแรกๆนะ นี่ผมกดไปหนึ่งครั้งก็ขึ้น 9 แล้วก็กระพริบ 9 ครั้ง อันนี้อีกครั้งหนึ่งจะเป็น 10 นะ เห็นไหมมันไม่เป็น 11 เลย เพราะว่ามันช้าลงช้าลง เพราะอัตราการกระพริบมันมากขึ้นนั่นเองนะครับจำนวนการกระพริบนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆถ้าท่านใดมีคำถามนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์มาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้พี่สืบและน้องเบสนะครับขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย